ชีวิตที่ยิงว่านิยายนะครับมีอยู่จริงครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปเล่ชีวิตยายคนนึงนะครับยิงว่านิยายนะครับชีวิตต่อสู้เหลือเกิน ยายคนนั้นนะครับก็คือป้าแจ๊กครับป้าแจ๊กนะครับค่ายนุ่มอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับหรือว่าที่หน้าวัดประชาไทยนะครับ ป้าแจ๊กนะครับแกค่ายนุ่มทุกวันนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อค่ายนักเรียนเวลาอ่าเลิกเรียนนะครับ ผมรู้จักป้าแจ๊กดีนะครับและก่อนอยู่เคบ้านป้าแจ๊กไอ้นี่นุ่มทุ่งกี่บาทเลยป้าแจ๊กนี่ ทุ่งกี่บาท
ครับ
ทุ่งสิบสามบาท ขายดีไหมป้าแจ๊ก
ขายดีแต่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างขนาดนี้
อ๋อป้าแจ๊กอายุกี่ปีแล้วป้าแจ๊ก
อายุแปดสิบเรื่อเลย
อืมไปทิบว่าเลย ป้าแจ๊กนะครับชาวบ้านอยู่ตรงข้ามวัดประชาไทยนะครับแล้วก็อยู่กับลุงเซรีนะครับลุงเซรีนี่แฟนแกนะครับก็อ่าร่างกายก็อดเอดนะครับไม่ค่อยใบตัวเท่าไหร่ป้าแจ๊กขายนมตรงนี้ทุกวันนะครับยกเว้นวันเสาร์นะครับแกไม่ขายวันเสาร์นะครับบางทีก็ถ้าวันไหนไม่บายก็ไม่ขายนะครับพันพันไปพันมาก็มาช่วยเซอร์กันมั่งนะครับแกขายบางทีแกขายตั้งแต่ว่าเช้ายันเย็นนะครับ
ซอยให้หลงลกเหลา
ป้าเจนะครับเรียนหนังสือจบแค่ปสองนะครับแก
มีไม่ให้ลบ ไม่ให้ลบเท่าแล้วเลย
อ่านหนังสือเขียนก็ไม่ค่อยได้นะครับ ในเอ็นดูที่ว่าชีวิตหญิงว่านิยายนะครับเพราะว่าแหลกก่อนนี่แกน่าเอ็นดูนัดนะครับต่อสู้ชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผ่านไปผ่านมาช่วยซื้อกันมั่งนะครับนะ